KONGstory บุกพื้นที่ทุกที่ทั่วไทย ที่มอไซค์บอกว่า low 6 high 6บางที่บอกว่า low 5 high 7อยากรู้เศรษฐกิจปีนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ไอ้ peak แบบ peak สุดๆอะนักท่องเที่ยวมามันลูกค้ามากี่คน
น้ำลายเป็นกาว
โอ้โห
Everest Business Camp รุ่นที่ 2 หลักสูตรพัฒนาเจ้าของกิจการยุคใหม่ กับ 3 คีย์หลักของการเดินทางสู่ยอดเขา Sustain Growth Exit เปิดรับสมัครแล้ววันนี้รับจำนวนจำกัด
ถึงแล้วกระบี่ของเราครับ
กระบี่กระบี่
จังหวัดกระบี่พี่ยุทธดูอเจนด้ามาเป็นไงครับ
อ๋อก็วันนี้เขาให้มาพูดเรื่องให้กำลังใจนักธุรกิจที่แบบส่งของไปเมืองนอกฮะ
ชอบมากเลยบอกว่าเพราะว่ามาครั้งนี้ป่ะมีคนสัมภาษณ์ด้วยมี moderator สัมภาษณ์
ได้ตอบป่ะ
ได้ตอบเลยก็ความคาดหวังครับเพื่อนๆครับคิดดูนะครับความคาดหวังรีบมาไป5 โมงเพราะว่ามาทะเลสวยๆอย่างจังหวัดกระบี่
ครับผม
ความฝันจะไม่ใช่หาด
จะไปดูบิกินี่
ไม่ใช่ ดูพระอาทิตย์ตกดิน
อ๋อ
ไม่เอาไปดูพระอาทิตย์ตกใจ
<laughs> ตกดิน
พระอาทิตย์ตกดิน นี่ kongstory ครับวันนี้มาที่จังหวัดกระบี่ครับอ่าวนางครับมาเป็น speaker ให้งาน DITP ครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับนี่มาเป็น speaker ในงาน Young Exporter ครับโครงการนี้เขาจัดทั่วประเทศนะฮะเพื่อส่งเสริมให้แบบว่ามีผู้ประกอบการมี SME ฮะของคนไทยส่งออกไปยังต่างประเทศฮะ หลังจากเป็นวิทยากรแล้วนี่ช่วงใหม่ครับช่วงใหม่
คือ
kongstory บุกพื้นที่ทุกทิศทั่วไทย นี่แค่ไปจังหวัดเดียวนะ
เริ่มจังหวัดแรกคือกระบี่
จังหวัดแรกแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่หาดใหญ่เชียงใหม่แล้วก็ขอนแก่นครับวันนี้ไปลงพื้นที่ฮะไปดูว่าพ่อค้าแม่ขาย SME แถวนี้เขาทำอะไรกันในวันที่ฝนตกแบบนี้
เขาจะถามถึงการแต่งตัวของเราอันนี้แนวไหนฮะ
ฮะ แนวฝนตกไงมึง หนึ่งคือเราจะไปดูพื้นที่ว่าทำธุรกิจน่ะในวันที่ High Season น่ะ8 เดือน
ครับ
Low Season น่ะ5 เดือนเขาทำกันยังไงใน5 เดือนนี้นี่คงเป็น low อ่ะ low แบบฝนตกอ่ะอันที่2ปีหนึ่งนะฮะมีคนมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดกระบี่แห่งนี้8 ล้านคน
มาร้าน
8 ล้านคนเนี่ยเขามาจากที่ไหนกันบ้างและสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะรับมือยังไงกับนักธุรกิจจีนที่เข้ามาเพราะเมื่อกี้พี่เห็นคนมาทานข้าวคนจีนเยอะไหม
เยอะมากเหมือนเมืองจีนเลย
สวยไหม
ขาวโบ๊ะ
สำคัญคือเขาบอกไว้ว่าคือแต่ก่อนเนี่ยคือนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่ง
ครับ
แล้ว พอหลังๆเขาบอกว่าพอคนจีนมาเนี่ยฝรั่งก็จะหาย อันนี้เป็นคำที่เขากล่าวขานกัน อันนี้จริงหรือเปล่า และคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายแถวนี้เขารับมืออย่างไร ฝนมันตกน้ำมันท่วมเลยแต่งตัวครึ่งท่อนวันนี้
นักธุรกิจครึ่งท่อน
นี่ครับกระบี่นี่นะครับเขาว่ากันว่าเป็นค่าครองชีพฮะอันดับต้นของเมืองไทยนะฮะแล้วก็ income ของจังหวัดเนี่ยอันดับ 4 ของประเทศ เขาบอกว่ากรุงเทพชลบุรีภูเก็ตแล้วก็กระบี่แล้วก็เชียงใหม่ค่าครองชีพสูงอันดับต้นๆโรงแรมเจ๋งๆเพียบสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย นักท่องเที่ยว 8 ล้านคน มีพลเมืองพื้นที่อยู่ 400,000 คน
400,000
400,000 คนที่ต้องผลิตสินค้าอาหารการกินเพื่อดูแลนักท่องเที่ยว 8 ล้านคนที่มา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำเข้าจากต่างจังหวัดไก่จากเบตงอาหารทะเลจากสุราษฎร์รายการดีๆ kongstory จากกรุงเทพ
ก็มาครับ
<laughs> คืออะไรครับพี่
ชื่อชาเล่ครับผม
สาและลูกค้าเยอะไหมพี่
ก็ไม่ค่อยเยอะช่วงนี้มันเป็น low season ไม่ค่อยเท่าไหร่
อยากรู้ไอ้อย่างเนี้ยเรียกว่าหน้า low ใช่ไหม
ครับผมใช่
low กี่เดือนครับ
6 เดือนครับ
low 6 เดือน high อีก6 เดือน
ปีใหม่ไปถึงเมษา
ปีใหม่ถึงเมษา high หลังเมษา
นั้นจะอยู่ยังก็อยู่ต่างประเทศนะครับตอนนั้นฝรั่งเยอะมาก
ทำไมอ่ะ ฝรั่งเยอะมากใครเยอะกันฝรั่งกับเอเชีย
ถ้าหน้าไฮฝรั่งเยอะแต่ตอนนี้คนเอเชียเยอะครับ
ช่วง peak ๆรายได้ต่อวันเท่าไหร่
เอาก็เป็นพันได้ครับ
แล้วเราไม่ขี่ มันก็สนุกดีนะแบบว่าได้นั่งแบบว่าดูสองวิวข้างทางสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจพี่คือว่าพี่เขาก็ขี่รถอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกวันหนึ่งเขาขี่9
ครับผม
โมงถึง5 ทุ่มนะรายได้700ถึง1,000 กว่าบาทหน้าโลไม่มีผลถ้าขยันแต่สิ่งที่แปลกก็คือว่าเขาไปกลับบ้านวันละ5 รอบขี่เข้าบ้านนอนออกมาใหม่เข้าบ้าน5 รอบเพราะเขาบอกว่าก็บ้านเราจะกลับมายังไงก็ได้แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าธุรกิจนี้ผมว่าเวลาคนนั่งเขานั่งกันแค่ไม่กี่นาทีใช่ไหมเขาเล่าให้ฟังว่านี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพราะในฐานะที่ว่าคนขี่รถแบบนี้เขาก็น่าจะเจอคนเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าคนเดนมาร์กน่ารักสวีเดนน่ารักนิสัยดียุโรปน่ารักเยอรมันน่ารักรัสเซียค่อนข้างดุ
ครับ
อินเดียค่อนข้างเขาบอกต่อเก่ง
ชอบต่อราคา
อะไรประมาณนี้การแบบว่ารับผู้โดยสารแค่ไม่กี่นาทีนี่เขารู้ด้วยเหรอใครใจดีใครใจร้ายใครดุเงี้ยพี่
เขาน่าจะเจอทุกวันพี่ก้องเขาใช้ชีวิตอย่างนี้ทุกวันเขาก็เลยน่าจะรู้ว่าใครเป็นยังไงอะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตกลงมันอันนี้ไม่แน่ใจละพี่มอไซค์บอกว่า low 6 high 6บางที่บอกว่า low 5 high 7พี่ครับสวัสดีครับลูกค้าเยอะไหม
ครับ
ตอนนี้เงียบ
ลูกค้าเงียบมัน low กี่เดือน high กี่เดือนนะพี่
6ตอนนี้โล8แล้ว
low 6 อ้าวทำไมอ่ะฝนมันตกนานขึ้นเหรอ
ไม่แขกไม่ค่อยจะมากันแล้ว
อ๋อแต่ก่อน low 6ตอนนี้ low 8ฮะหน้า high สุดเดือนไหนพี่
น่าจะธันวากับมกรา
ธันวากับมกราเศรษฐกิจเป็นไงช่วงนี้
เละค่ะ
พี่สวัสดีครับพี่ก้องครับพี่นี่พี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับผม
พี่ชัยพี่ชัยอันนี้อยากรู้ที่นี่คือ high กี่เดือน low กี่เดือนพี่
เอาจริงๆเลยไหม
เอาจริงๆเลยไหม
เอาจริงๆเลยไหมไม่ตามทฤษฎีไม่ตามอะไรสี่
Low 4
high สี่
high 4 low 8หมายถึงอากาศมันเปลี่ยนไปเหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับมันเรื่องจากสภาพเศรษฐกิจโลกแล้วก็ลูกค้าเองก็เปลี่ยนไป
ชาวต่างชาติเขาเปลี่ยนแปลงหรือตัวเราเปลี่ยนแปลง
กลุ่มนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปอย่างเช่นอาทิตย์ที่ผ่านมา2อาทิตย์ที่ผ่านมาจะมีนักชาวต่างชาติอินเดียเยอะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งช่วงเวลา1ปีอ่ะมันจะมีการหมุนเวียนของนักท่องเที่ยว
อ่าฮะ 12 เดือน
มันจะมีเข้ามาแหละนักท่องเที่ยวแต่ละชุดจะมีกำลังจ่ายแค่ไหน
เดือนนี้มิถุนากรกฎาฝนตกแบบนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นอินเดียแต่ถามจริงๆพี่เนี่ยฝนตกแบบเนี้ย
อ่าใช่ ใช่
เข้ามาเที่ยวทำไมอ่ะ
ฝนมันตกมันก็หยุดได้แต่ลองดูคลื่นทะเลไม่มีมันไปได้ครับผม
อ๋อ ฝนตกก็หยุดได้
แต่คลื่นทะเลถ้ามันมีคลื่นแล้วไปไม่ได้
ดู งั้นจะไปเที่ยวเที่ยวไหนดี
ถ้าเป็นอากาศอย่างนี้เราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าไปทะเลเท่าไหร่เราจะแนะนำให้ไปนั่งคายักพายคายักการกิจกรรม
ครับ
rafting ไปขี่ ATV
อ่า
กิจกรรมฝั่งมากกว่า
อ๋อ
ถ้าเรามัวแต่ดันให้ไปทะเลแล้วลูกค้าก็จะมีการแย้งเราได้ไปทะเลฝนตกมันเป็นยังไง ลูกค้าจะไม่เข้าใจจุดนี้แต่เราก็พยายามเปลี่ยนบรรยากาศให้ลูกค้า
อ๋อ ครับ ไอ้ peak แบบ peak สุดๆอะช่วงคือช่วงปีใหม่ใช่ไหมนักท่องเที่ยวมามันลูกค้ามากี่คน
คิดว่าไม่ว่างคุยนะ
โอ้โห
น้ำลายแห้งนะผมไม่
เป็นโชคดีของเรานะครับก็คือช่วง high นี่
ช่วงไงแบบน้ำลายเป็นกาวนี่คือความ
น้ำลายเป็นกาว
ต้องดื่มน้ำครับ
ปั๊บอันนี้ถามเลยช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหม
ภาพรวมผมว่าไม่ดีทุกคนบ่นหมด
ภาพรวมไม่ดี
ไม่ดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่จะนำข้อมูลนี้ไปพัฒนาประเทศเศรษฐกิจต่อไปนะครับครับ
ไม่ได้สอบพี่
เอาเหรอคุยกับ2ธุรกิจแล้วเขาบอกว่าไม่ดี
ไม่ดีเลย
เศรษฐกิจไม่ดีและเราก็
ไม่ดีแล้วตอนเนี้ย
ไม่ดีแล้วเนี่ยน้ำจะท่วมฝนจะตกอ้าวไป
ไป
ฝนไม่สามารถ
ทำอะไรเราได้
ทำอะไรเราได้ฝนไม่สามารถทำความตั้งใจเราได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nice to meet you.
You too.
What's your name?
Mohit.
Mohit. Where are you from?
India.
India. Are you open this restaurant?
Yeah, I work here. Yeah, this is my brother restaurant.
Why Krabi have many Indian restaurant?
People like Indian food and Thai food.
Oh, many.
Many customers here, like European people,
Oh,
they like Indian and Thai food also.
oh, European.
And now, but now this time many Indian tourists here.
Uh-huh.
In Krabi, many Indian tourists.
How many Indian tourists in Krabi?
60% tourist of India.
60%.
Yeah, because they have direct flight start from Delhi to
อ๋อ Delhi to Phuket ก็เดินไปเดินมาก็เห็นชาวอินเดียเยอะเขาบอกว่าคนยุโรปแล้วก็นักท่องเที่ยวอินเดียมาที่นี่เยอะแล้วทุกคนหลายคนที่นี่จากทั่วโลกเขาชอบกินอาหารอินเดีย
Phuket.
How economy of อ่าวนาง in this year? How the business for the อ่าวนาง
Business Okay.
Okay.
Okay. Because now sometimes, some days, not like same, same, some day up, some day down.
Between this year or last year, which year is better?
This year is better because many Indians coming here.
This year better.
Many Indian and Chinese.
I have interviewed all the street.
Yes.
Only you that told me the business is good.
It's okay.
<laughs> It's okay, it's okay.
Yes, good. Yeah, good, good.
สวัสดีครับ พี่อะไรครับ
ชื่อกระต่ายค่ะ
คุณกระต่ายจากร้าน
วันสบายมัสสา
วันสบายมัสซาจ
ค่ะ
มีอะไรบ้างวันสบายมัสซาจ
มีนวดทำเล็บทำผมอะไร
นวดทำเล็บทำผม นวดกี่บาท
นวดไทย200ค่ะ
นวดไทย200ทำเล็บ
200เหมือนกัน
ทำเล็บก็200อยากรู้เศรษฐกิจปีนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห
โอ้โหเลยเหรอ
โคตรแย่เลยพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีแขกเลยไม่มีคนเดิน
เหรอ อันนี้ขอเป็นความรู้ นี่ผมเดินแบบทั้งซอยทั้งเส้นเลยนะ ร้านนวดเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
แล้วเขาแข่งกันยังไงอ่ะ
ต้องเรื่องราคาแล้วก็เรื่องฝีมือแล้วทีเนี้ย
สรุปเลยธุรกิจนวดตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตกนิดนึง
เอาเถอะ
เศรษฐกิจตกมากเลย
เฮ้ยเท่ดิเฮ้ยนี่
เท่ก็ได้ค่ะ
เท่ก็ได้ก็ขอเป็นกำลังใจ ขอทุกอย่างดีขึ้นนะครับครับทุกอย่างเหมือนฝน เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวฝนก็ไป ร้านอะไรคะมนทิพย์มัสซาจนวดกี่บาท
นวดไทยชั่วโมงละ 200 ค่ะ นวดน้ำมัน 250
ส่วนน้ำมัน 250 เศรษฐกิจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงหน้าฝนนี้ก็โอเค
ช่วงหน้าฝนโอเค
ใช่ค่ะ ลูกค้าเข้าตลอดเลยค่ะ ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าร้อนก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปเที่ยวทะเลมากกว่า
อ๋อ กลายเป็นร้านนี้ลูกค้าดี โอ้โห จริงด้วย ลูกค้าเยอะจริงด้วยฮัลโหล
ตอนนี้ไฟดับอยู่
นี่ไงไฟขนาดไฟดับยังนวด คุยกับหลายคนเขาบอกว่าตอนช่วงฝนตกแล้วเศรษฐกิจไม่ดี
ก็ตกมาประมาณ 2-3 วัน วันนี้เข้าวันที่ 3 ลูกค้าก็เข้าเรื่อย
ครับ งั้นถามเลยเศรษฐกิจปีนี้เป็นไงบ้าง
ๆ ถ้าถามส่วนตัวหนูหนูคิดว่าปีก่อนๆดีกว่า
ปีก่อนดีกว่า แต่ว่าเศรษฐกิจไหนจะปีไหนก็แล้วแต่ของเราก็เต็มทั้งวัน ฝนหยุดตกแล้วนี่ฝนหยุดตกแล้วครับคุณผู้ชมเหมือนที่พี่เขาบอกไว้มันก็แค่ฝนฝนมันตกแล้วมันก็หยุดได้
ครับ ครับ
ก็เหมือนธุรกิจแล้วเหมือนชีวิตของเราฮะ
ครับผม
มันก็มีช่วงที่ฝนตกบ้าง มีช่วงที่ฟ้าสดใสบ้าง มันก็เป็นวัฏจักรของชีวิตนะฮะท่านใดฝนตกอยู่เดี๋ยวฝนมันก็หยุดตกฮะก็ขอให้พบกับวันที่สดใสเร็วๆนี้นี่ก็คือธุรกิจของแถวนี้นะฮะบางก็ว่า high 6 low 6บางก็ว่า
high 4
low 8
low 8
ก็เป็นความคิดส่วนตัวของพ่อแม่พี่น้องที่เรามาลงพื้นที่กันนะครับ
ครับ
วันนี้ฝนไม่อาจหยุดเราได้
ไม่อาจหยุดเราได้ครับ
พบกันใหม่KONG Story พิยุทธ์กล่าวปิดคมๆหน่อยนะครับ
ไม่ว่าฟ้าฝนจะเป็นยังไงนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวครับเฮีย
เอาเหรอ
เดี๋ยวหาตึงเลย
เอาเหรอ
ไม่เอาเลย
โชคดีครับพบกันครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ